เราจะพูดมาเดสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ฝนตกแล้วก็วันใหม่เดือนใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมอากาศดีดีนะคะ วันนี้ดูดิ ตื่นเช้ามาก็ฝนตกนะคะ วันนี้ลุงก็เอ่อ ทำกับข้าวนะคะ ข้างนอกเนาะวันนี้อากาศดีนะคะ ก็แช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ วันนี้หุงข้าวเหนียวแล้วก็จะมีหมกปลานะคะ เพราะว่าวันนี้จะกินแบบง่าย ๆเลยนะคะ แบบว่าอากาศหนาวนะคะ เอาแบบร้อนๆเนาะ อากาศดีมากเลยอะทุกคนดูดิ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูที่ลุงทำนะคะ ข้าวเหนียวก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวแบบ เอ่อนึ่งแล้วนะคะ ร้อนๆเลย อืม ประมาณนี้ค่ะ จะบอกว่าฝนตกดังมากนะคะ แรงมากด้วยเนาะ สุกแล้วนะคะ จะมาดูข้างในกัน บอกเลยว่าหอมมากเลยนะคะนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ปลา ปลานวลจันทร์หรือว่าปลาตะเพียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ลืมแล้วอะค่ะ นี่ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ